วันนี้ผมพาทุกท่านไปทำการไล่ลม ชุดปรับตึงโซ่ราวลิ้นอัตโนมัติของเวฟ 110i ตัวเครื่องยนต์ใหม่นะครับไฟ LED เรือนใหม่ดิจิตอลนะครับทุกท่านนะโดยในวันนี้นะครับก็จะมีการดัดแปลงนะครับใช้ แกนดันโซ่ราวลิ้นนะใช้แกนดันโซ่ราวลิ้นของเวฟ100เวฟ 110i ตัวเก่านำมาทดลองทดสอบประกอบแล้วทำการไล่ลมนะครับมันจะไล่ลมได้ไหมมันจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันกับของใหม่ตรงรุ่นอันไหนจะไล่ลมยากไล่ลมง่ายนะครับทุกท่านก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะอันนี้ก็จะเป็นนะครับกระบอกดันโซ่ราวลิ้นนะครับของรุ่นใหม่นะครับก็จะเป็นกระบอกแบบนี้นะครับตั้งลอยอยู่แบบนี้นะครับแต่แกนดันโซ่ราวลิ้นนะครับตอนนี้ประกอบเข้าไปเนี่ยนะครับมันเป็นแกนของรุ่นเก่านะครับเราจะเอามาทำการไล่ลมให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูกันนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า แกนดันโซ่ราวลิ้นของเวฟ100เวฟ 110i ตัวเก่านะครับ มันยาวนะครับมันยาวกว่าของเวฟ 110i ตัวบล็อกเครื่องใหม่ประมาณ1นิ้วนะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมเทียบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เมื่อเรานะครับเอาแกนดันโซ่ราวลิ้นของเวฟ100เวฟ 110i นะครับทุกท่านมาใส่เข้าไป นะครับนี่เราเทียบกันดูเลยเห็นไหมมันจะยาวกว่ากันเนี่ยนะ เกือบ1นิ้วอ่ะนะครับว่าง่ายๆนะครับทุกท่านนะถ้าหากว่าใครจะเอามาใส่นะครับเพื่อให้สปริงมันตึงเพื่อให้สปริงมันแข็งขึ้นก็ เดี๋ยวมาดูเทคนิคกันนะครับว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับที่แน่ๆนะครับเมื่อกี้เราประกอบเข้าไปเพื่อดูว่า ปลายมันโผล่มาแค่ไหนนะครับที่เราเทสแล้วนะครับปลายมันโผล่ออกมาประมาณนี้นะครับปลายมันโผล่ออกมาประมาณนี้ ทีนี้นะครับเมื่อปลายมันโผล่มาประมาณนี้นะครับ เรามาดูรูน้ำมันนี่รูน้ำมันเห็นไหมมันโผล่มาแค่รูเดียวนะครับมันโผล่มาแค่รูเดียวนะครับรูหนึ่งมันจมลงไปข้างในนะครับเพื่อนๆจำตรงนี้ไว้ดีๆนะรูน้ำมันมันโผล่ขึ้นมารูเดียวนะครับที่เหลือมันจมลงไปข้างในนะครับเพื่อนๆนะอ้าวตรงนี้นะครับซึ่งความแตกต่างกันระหว่างแกนดันโซ่ราวลิ้นตรงรุ่นกับ แกนดันโซ่ราวลิ้นเวฟ 110i ตัวเก่าเนี่ยนะครับรูน้ำมันมันต่างกันอยู่แล้วนะครับรูน้ำมันมันต่างกันอยู่แล้วนะครับทุกท่านนะ อันนี้นะครับเราก็จะ นำมาประกอบแล้วก็สาธิตการไล่ลมให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันจะสามารถไล่ลมได้ไหม นะครับอันนี้แกนดันโซ่ราวลิ้นเวฟ 110i ตัวเก่านำมาประกอบนะมันจะยาวกว่ากันเยอะนะครับอันนี้เราจะ replay ภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันยาวๆเลยนะครับโอ้ไม่ยาวนะครับจากทำคลิปมายาวๆก็ replay ให้มันสั้นก็แล้วกันนะครับณช่วงเวลานี้ผมใช้เวลาในการไล่ลม3นาทีย้ำต้องบอกในต้องบอกเลยนะว่าไล่ลมอยู่3นาทีนะเติมน้ำมันลงไปนะครับแยกแล้วแยกอีกแยกแล้วแยกอีกนะครับมันก็ไม่ยอมตึงนะครับมันไม่ยอมตึงเลยนะครับเมื่อเราใช้แกนดันโซ่ราวลิ้นของเวฟ 110i ตัวเก่านะครับทุกท่านทีนี้ ในเมื่อไล่ลมไม่ตึงเรามาดูเทคนิคนะเทคนิคนี้ทำให้เราไล่ลมได้ง่ายนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะทำการดัดแปลงนะครับใครอยากจะทำการดัดแปลงนะครับใช้แกนดันโซ่ของรุ่นเก่านะครับให้ทำแบบนี้วิธีการไล่ลมนะ ถอดชุดดันโซ่ราวถอดชุดกดโซ่ราวลิ้นออกไปนะครับถอดชุดกดโซ่ราวลิ้นออกไปแยกนี่ครั้งแรกมันก็ตึงแล้วนะครับนี่แยกครั้งที่2กดไม่ลงแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือเทคนิคในการไล่ลมถ้าหากว่าเราอยากจะใช้แกนดันโซ่ราวลิ้นของเวฟ 110i ตัวเก่านะครับนำมาประกอบใช้งานกับรถรุ่นใหม่นะครับนี่แหละก็คือเทคนิคที่เรานำมาฝากเพื่อนๆนะครับนี่นะเห็นกันเลยนะครับแยกอยู่3นาทีมันไม่ได้แต่ถ้าเอาตัวดันโซ่ออกนะครับแกนมันโผล่ขึ้นมานะครับพอแกนมันโผล่ขึ้นมาปั๊บรูน้ำมันโผล่นะครับรูหนึ่งน้ำมันลงรูหนึ่งน้ำมันลงรูหนึ่งไล่ลมออกนะครับ เพื่อนๆคงเข้าใจแล้วนะว่ารูที่เขาเจาะมาเยอะๆเขาเจาะมาทำไม ส่วนหนึ่งเจาะให้อากาศลงให้อากาศออกส่วนหนึ่งเจาะให้น้ำมันลงนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นที่ผมบอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปว่ารูน้ำมันมันโผล่มารูเดียวนะครับในเมื่ออากาศออกไม่ได้น้ำมันมันก็ลงไปไม่ได้นะครับมันก็เลยไล่ลมไม่ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเทคนิคการไล่ลมก็คือให้ทำการ เอาตัวกดโซ่ออกนะครับแล้วค่อยไล่ลมพอไล่ลมเสร็จค่อยนำไปประกอบถ้าหากว่าเราอยากจะดัดแปลงใส่แกนดันโซ่ราวลิ้นของเวฟ 110i ตัวเก่าเพื่อให้สปริงมันแข็งขึ้นง่ายๆหรือใครจะทำการตัดปลายแกนออกก็ได้ นะครับทีนี้เรามาดูแกนตรงรุ่นกันบ้างแกนตรงรุ่นรูน้ำมันมันจะโผล่2รูแบบนี้นะครับรูล่างน้ำมันเข้ารูบนอากาศออกนะครับรูล่างน้ำมันเข้ารูบนอากาศออกนะครับนี่นะครับความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่านนะอันนี้แค่2รูด้านหน้ามันยังมี2รูด้านข้างและก็2รูด้านล่างอีกต่างหากนะครับเพื่อนๆนะมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการประกอบของใหม่ตรงรุ่นนะอันนี้เป็นของชุดใหม่ตรงรุ่นเลยนะของใหม่เบิกมาทั้งหมดเลยนะครับทุกท่านนะ เราจะทำการประกอบเข้าไปแล้วก็ไล่ลมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า มันจะไล่ลมยากง่ายต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ขออภัยด้วยผมไม่ได้มองกล้องนะครับทุกท่านตรงนี้เราเทียบให้ดูเลยนะครับเห็นไหมนะ นะครับรูน้ำมันมันช่างแตกต่างกันจริงๆนะครับเมื่อพูดถึงนะครับความยาวเนี่ยมันยาวกว่ากันเยอะถ้าหากว่าจับมาเทียบกันเนี่ยนะครับเห็นไหมรูหนึ่งมันจะจมลงไปข้างล่างนะครับมันมีรูรูเดียวที่เหลืออยู่ดังนั้น ถ้าน้ำมันเข้าไปท่วมด้านบนนะครับน้ำมันท่วมด้านบนอากาศมันก็ออกไม่ได้มันก็ไล่ลมยากนะครับเอาละนะครับทีนี้ เราก็ ทำการประกอบของใหม่ตรงรุ่นเข้าไปหยอดน้ำมันเข้าไปฝาแรกนะครับอันนี้ฝาแรกนะครับฝาแรกนี่นะเดี๋ยวจะไล่ลมให้ดูนะว่าแยกกี่ทีมันถึงจะตึงนะครับ3 4 5 6 7 8ตึงแล้วนะครับ9 10 10 ครั้งตึงแล้วครับนี่ต้องออกแรงเยอะแล้วมันถึงจะจมนะครับแต่เราจะเติมน้ำมันเข้าไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับเราจะเติมน้ำมันเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อให้มันตึงจริงๆนะครับอันนี้มันยังมีอาการยวบยาบอยู่นะครับทุกท่านเดี๋ยวขอเทน้ำมันแป๊บหนึ่ง นะครับนั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็เห็นถึงความแตกต่างแล้วระหว่างแยกน้ำมัน3 นาทีกับแยกเนี่ยไม่กี่วิเนี่ยไม่กี่ครั้งเนี่ยมันก็ตึงแล้วเห็นไหมนะครับกระบอกดันโซ่ราวลิ้นตรงรุ่นนะครับ ที่ทำคลิปนี้ออกมาแนะนำเพื่อนๆก็เพราะว่า นะครับก็เพราะว่า ในบางพื้นที่อะไรมันยังไม่ครอบคลุมเหมือนพื้นที่ของผมนะหาอะไรยังยากอยู่นะแกนดันโซ่ ราวลิ้นของเวฟ110i ตรงรุ่นเนี่ยอันนี้ผมต้องสั่งตามแอปเอานะครับเพื่อนๆเอาละคลิปนี้ก็ทำมาเป็นแนวทางเพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ